ไปดูกันต่อนะครับสำหรับข่าวต่อไปกับการจับกุมผู้ต้องหานะครับที่จังหวัดนครสวรรค์หลอกลวงผู้อื่นในเรื่องของการให้ไปทำงานที่ต่างประเทศไปชมกันครับ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนปราบปรามที่นครสวรรค์นะครับจับกุมนางสาววิไลลักษณ์วงปินตาอายุ 45 ปีเป็นคนกรุงเทพนะครับผู้ต้องหาข้อหาจัดงานให้คนทำงานไปต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนจัดหางานกลางหลอกลวงผู้อื่นนะครับว่าสามารถหางานหรือสามารถส่งไปฝึกงานเนี่ยในต่างประเทศได้ โดยการหลอกลวงเนี่ยนะครับได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้ที่ถูกหลอกลวงเนี่ยนะครับและเอาไปเสียซึ่งเอกสารใดของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย เนื่องจากว่ามีการรับแจ้งจากสายสืบนะครับว่านางวิไลลักษณ์คนนี้เนี่ยนะครับได้นั่งอยู่ที่สถานีรถไฟลพบุรีดังภาพเลยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบและก็แสดงหมายจับจากศาลที่ศาลจังหวัดเลยนะครับและแจ้งข้อหาจัดหางานให้ไปทำงานต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนจัดหางานกลาง หลอกลวงผู้อื่นนะครับว่าสามารถหางานหรือสามารถส่งไปฝึกงานในต่างประเทศได้และโดยการหลอกลวงดังว่านั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้ถูกหลอกลวงและเอาไปเสียซึ่งเอกสารใดของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ซึ่งผู้ต้องหานะครับก็ยอมรับคำสารภาพเราจึงได้ควบคุมตัวนะครับนางสาววิไลลักษณ์เนี่ยนำไปส่งตัวพนักงานสอบสวนเพื่อที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
WeRNews ข่าวในมือคุณ